เรียบร้อย
ถอดถอดรองเท้ายางเลยเด้อค่ะรุ่น
ครับ เอายินดีด้วยกับนางเอกใหม่นะครับ ดีใจด้วยครับ ครับ สุดยอด สูงซ้ำกันเลยพ่อชิตะ พ่อน้องถอดรองเท้าแล้วสูงซ้ำกัน กับพ่อชิตะสูงเท่ากันเลย
เป็นแบบล่องหนเนาะ
พ่อเอกกลับเลยติบขึ้นเนี่ย พ่อชิตาก็ชิตามกันไป
พ่อสอยังไง
เหรียญห้า
พ่อสอ
พศหกเอ็ด ให้มาหกบาท
เออหกหกหนึ่งแล้ว
ห้าหนึ่งเพราะว่านี่
เหรียญ
ตานี้ได้ตาลายเสียให้ก่อน
เออหกหาหนึ่งเนาะ
วันนี้หกเจ็ดก็เป็นเก้าเจ็ดนะครับ
ผ่านหนึ่งไปบุญ
สปปลาวออกเก้าเจ็ด
หาหนึ่งนะคะเด้อ นี่ก็ช่วงก่อนช่วงก่อน
หกหาหนึ่งเพื่อนเอา
หกหาหนึ่งค่ะ เพราะว่าปีหกหนึ่งกับในเหรียญหาเหรียญหนึ่งก็เป็นบาทเลย
เอาโชคหมันผู้ใดอันนี้ถ่ายคลิปด้วยผู้ใดบ่มาถ่ายคลิปถือว่าหมันได้นี่
แทบช็อกครับว่าว่าคิดว่าสิเกิดขึ้นกับพระเอกฮอตดีครับ
เกิดขึ้นตัว
มาไล่
เอาไปรีบตน
มีผู้เลี้ยงตนเออ
เนี่ยน้ำปูน้ำปลาแล้วอ่ะ
ก็เรื่องก็ไก่ก็
กำลังใจหน้าจอ โอ้
หน้าจอ
จอยังครับนี่
จอนั่นแหละเขาเจ้าเบิ้งอยู่หน้าจอ
โอ้
คุณแม่
คุณแม่โกสุมมดอยู่นี่เด้อยู่โกสุมห้องนี่เด้ เออ แม่สงกรานต์ พี่สาวแสนดี
สาวแสนดีสองพวงไง
แม่ฮักชูเอเด สองพวงเย
ใจครับผม
แม่พี่สาวแสนดีแล้วก็
พี่สาวแสนดี
โอ้สองพ่วงสองพ่วง ครับ อ้าว
หลายเด้อครับผม
ไอ้
แพงแพงบักหลาเด้อ
เออโอลาครับเฮงปังๆนะครับเด้อปีนี้
ไปห้องที่นี่
โอเคครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม ไปแล้วครับ
ครับ บรรยากาศ จุดเพชรนะครับ เก็บภาพบนเวที มาในชุดเพชรเป็นไงบ้างน้องใหม่วันนี้
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อย
ใส่ชุดเพชรเครือเหล็กในชีวิตเลยค่ะ
มา
ตื่นเต้นบอกค่ะเลยค่ะ
ตื่นเต้น
ใช่ป้าพ่อเยาวันซันซีเดอร์ป้าโพดเบิ้งใส่หอดถุงน่องพิษด้านพี่น้องค่ะ
เอาไม่ไม่ไม่คือว่าล่ะเออ
ป้า
นี่บ้านเดียวกันในบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะ
ติดตามพ่อชิดตาเพื่อนหน่อยนี่ยังอันนี้ก็ชุดเพชรวันแรก
แม่นค่ะเบิ้งเบิ้งเกิบ
มีอันนี้ชุดเพชรมือแรก
พ่อหนูตัวน้อยเด้
ผู้ใดน้อยก็ไป อันนี้ก็มือแรกแม่นบอมิว
แม่นค่ะมือแรกสองคนเลยโอ้โหเสียบ
อันนี้ได้ได้ได้ชุดจากใส
อันนี้ชุดของพี่ฟ้าใส
พี่ฟ้าใสอันนี้
อันนี้ชุดพี่ออมแอม
ออมแอมโอ เอา เดี๋ยวค่อยๆฝึกไป ว่าใส่เดียวคนละใส่ รุ่นเดียวกันแต่คนละใส่
ค่ะถอดรองเท้ามากับสองคน
เอาเพิ่นปวดเพิ่นปวดขาว่าเป็นหยัง เอาโอเค นะครับเจอกันเรื่อยๆนะครับ รองเท้ามิวบ่นะ โอ้สอกุ้งลุย เอ้าสวัสดีครับจานบัส
กินน้ำเลยเด้อเมื่อนั้นแม่ญาติมึงมี เอฟ ซี น้ำเพิ่นไหม
เมื่อเมื่อใดมานั่งโต๊ะมานั่งโต๊ะเออ ปูสาดก็ได้เฮ้า วันที่สามสิบ
ญาติมึงมี เอฟ ซี น้ำมู
มึงเจ้ากลับอยู่ยาวอยู่ซ้อมยาวบ่เนี่ย บ่
วันที่ยี่สิบสองก็มีงานอีก
โอ้ที่ว่าสารคามนะ ตกลงเป็นเวทีไงหรือเป็นในโดม มินิ พูดพูดเป็นไทย บรรยากาศนะครับ บรรยากาศหลังจาก เลิกแล้วเจอกันอีกที่หนึ่งวันที่สามสิบนะครับ ที่สถานที่แห่งนี้แหละครับนี่โดมแล้วก็ โต๊ะอยู่ลานตรงนี้แหละ ลีลาไปแล้วอุงอิงไปแล้ว เป็นไง วันที่ยี่สิบสองอยู่ไสก่อนงาน
ยี่สิบสองบ่มีแล้วครับ
เอ้าคือว่ามีหั่นน่ะนึงหั่น
ผู้ใดวะ
เอ้าซุมนักดนตรีซุมอาจารย์ยี่สิบสองที่ว่าของสารคามไหม
เห็นบอกว่ายกเลิกนี่
งานมินินั่นน่ะ
แม่น
ยกเลิกบ่
แม่น
ตอนแรกเป็นของผู้ใด
ถามพอนนท์เบิ้งพอนนท์พอพอนนท์ก็เป็นคนบอกว่ายกเลิกถามเบิ้งผมบ่แน่ใจ
ผม
แต่ว่า เห็นเพื่อนเขาบอกกันว่ายกเลิกนะ
อืม
ลองลอง พอนนท์ครับ วันที่ยี่สิบสองเรายกเลิกใช่ไหม
ไม่ยกเลิก
ไม่ยกใช่ไหม
มันเป็นงานมินิคอนเสิร์ต
อยู่ที่ไหนมมสบ่
ตอนแรกคือบอกยกเลิกตอนแรก
ไม่ได้ยกเลิกยกเลิกแต่เวทีที่เราจะเวทีไง
อ๋อ
ก็เลยจะเป็นจะเป็นมินิ
โอเค
แมนอยู่สารคาม อยู่หน้า
สารกลาง
สารสารกลาง
สารกลางโอเค
สารกลางจังหวัด
มาสารคาม
ปวดโอ้ยปวดแต่งตัวขึ้นแล้วจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยแต่คุณ
ผู้นี่ไหมผู้นี่ไหม
อันนี้น้องหญิงหญิงขึ้นมาเนี่ย
หญิงหญิง
อันนี้น้อง
หญิงหญิงที่มาจากยักษ์
กุ๊กไก่
รถแห่ยักษ์ขาวใช่ไหมวันที่มาออดิชั่นที่ได้สัมภาษณ์อยู่
คุณแม่เดินไปอำนวยพรเขียนหรือว่ามันกินกันลงไป
เออนี่นี่ใช่ไหมคุณแม่เดินเพน
นี่สุดยอดเลยในไร่นี่แบบ สุดๆเลย อันนี้ก็ปั่นฝรั่ง
ตอนแรกนึกว่าจะเป็นคนนี้นะเปิดตัวนางเอกวันนี้ อืมหน้าตาว่ามันมาผมว่ามันญี่ปุ่นได้เสียนนท์ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นดิ
มิสุดิเหมือนกัน
อาหมวยอาหมวยไม่ใช่ญี่ปุ่นอาหมวย
อันนี้โทษนะ มีเสื้อญี่ปุ่นเสื้อจีนเสื้อเกาหลีป่ะนี่
ลาวล้วน
ว่าเอาคือเป็นมวยมวยสันนะ
พ่อขอนแก่นแม่ขอนแก่น
โอ้
คนนี้ชื่อว่าอาริกาโตโกไซมัส
คือญี่ปุ่นคือขอนแก่นมีแต่ขอนแก่นล้วนๆเลยพ่อขอนแก่นแม่ขอนแก่นนี่ไหม
เออ
ไปเปิดกันเลยคุณ
โอ้ยขอบคุณเสียนนท์ โคตรโพ่
ยอดเลย น้องหญิงหญิงนะครับ น้องหญิงหญิง
อืม
พี่น้องว่าเห็น
เซี่ยวอุ๋งอิงไหม
ฮะ
เซี่ยวอุ๋งอิง
สิบเก้าซ้ำกัน
แมน
ใช่ไหม
เดือนไหน เดือนไหน
ปีนี้ยี่สิบค่ะ
อ๋อ
เดือนเดือนยัง
เดือนยัง ตุลา
ตุลา
อันนั้นกรกฎา เอา
เอาโอเคขอให้ปังปัง
สิบเก้ายี่สิบถือว่า
เอฟ ซี ได้เจอหน้าค่าตาแล้ว
ครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ฝากวันที่สามสิบเนาะ
ครับ
พี่น้อง
ส่วนพ่อใหญ่นี่สิรอดบัวมาเบิ่งกันครับนี่นี่ เอานะครับ บรรยากาศคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้จำนี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับรอบดึกครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามเข้ามารับชมทางช่องซ้อนหนุ่มทะเบียนเจล Official ครับสำหรับคลิปนี้ฝากสวัสดีครับสวัสดีครับ